สวัสดีครับผมวันนี้ก็ได้ทยอยใส่ปุ๋ยในจุดที่เหลือบางส่วนนะครับเมื่อวานผมก็ได้ทำคลิปออกไปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับปุ๋ยคอกนะครับวิธีการใช้ในรูปแบบที่แตกต่างกันซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับข้อสงสัยที่หลายคนที่อาจจะยังไม่เคยทำเกษตรนะครับหรืออาจจะยังไม่เคยรู้ว่าใช้ยังไงใช้บ่อยแค่ไหนก็ได้รวบรวมมาหลักๆน่าจะมีข้อกังขากันอยู่สามข้อก็คือปุ๋ยคอกเนี่ยมันดียังไงสองเราจะใช้บ่อยแค่ไหน สามใช้เท่าไหร่ดีเอาเป็นว่าผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำเคยใช้ให้ฟังนะครับปุ๋ยคอกเนี่ยมันดียังไงปุ๋ยคอกอาจจะเป็นขี้วัวขี้หมูอะไรประมาณนี้แหละขี้ไก่ เป็นอินทรีย์วัตถุที่ มีธาตุอาหารครบสมบูรณ์นะครับ มีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็มีธาตุรองอีกหลายธาตุเลยแต่มีน้อยมันไม่เหมือนกับปุ๋ยเคมีข้อดีก็คือปุ๋ยคอกเนี่ยทำให้ดินดีครับทำให้ดินปลูกของเราเนี่ยร่วนซุย ช่วยปรับโครงสร้างของดินช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ไม่เร่งด่วนเหมือนปุ๋ยเคมี จึงทำให้ต้นไม้โตไวมีใบเขียวเพราะว่าเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีธาตุอาหารครบนั่นเองแต่ย้ำว่าน้อยกว่าปุ๋ยเคมีอยู่นะครับแล้วปุ๋ยคอกเนี่ยใช้บ่อยแค่ไหนจากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะครับผมก็ใช้มาหลายปีแล้วแหละก็คือผมจะใช้ตามการเจริญเติบโตของพืชพอปลูกได้สักพักหนึ่งประมาณสิบห้าวันเนี่ยก็จะเอามาโรยรอบโคนต้นห่างโคนต้นนิดนึงนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งถ้วยก็แล้วกันอาจจะใช้ทุกสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนะครับตามการเจริญเติบโตของพืชนะถ้าพืชโตต้นใหญ่แล้วเนี่ยก็เคยเห็นผมทำคลิปอยู่นะครับใช้เป็นกระสอบเลยก็มีเอาโรยรอบโคนต้นไปเลยต้นไม้ไม่ตายนะครับแต่ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยก็ไม่ควรทำ ก็ค่อยๆใส่ทยอยใส่เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับอาจจะช่วงแรกๆปลูกเนี่ยก็ใส่ประมาณหนึ่งถ้วยรอบโคนต้นนะครับพอโตขึ้นมานิดนึงก็สองถ้วยสามถ้วยอันนี้ไม่ได้วัดเป็นกิโลนะครับก็กะกะเอาตามคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับหรืออาจจะนำไปผสมกับปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับอันนี้ผมก็เคยทำคลิปออกไปปุ๋ยเคมีหนึ่งส่วนปุ๋ยคอกห้าส่วนก็จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินได้ไม่ทำให้ดินปลูกของเราเนี่ยเสียหายด้วยนะครับแถมยังเป็นการใช้ปุ๋ยเคมีให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยทั้งหมดนี้ก็คือข้อสรุปที่ผมรวบรวมมาให้ฟังลองทำดูสวัสดีครับ